สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผม เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวรวมเซียนมาสู่พี่น้องซี่ครับผมครับก็ลงหลังจากนำเสนอแนวทาง รัฐบาลไทยแล้วครับผมก็เลยมาตำลาวต่อครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นรวมเซียนเด้อครับผมครับรวมเซียน พี่ประกายเพิ่น เบรกงวดหนึ่งนะครับผมคืองวดนี้ครับพี่น้องเนาะครับผมพอดีเพิ่นก็ยากเพิ่นบ่ได้คำนวณครับผมพี่น้องที่ติดตามพี่ประกายก็ งวดนี้เพิ่นก็มาแตะเลขไทยครับพี่น้องเนาะเลขไทยก็อย่าลืมครับผมบ่ว่าจะเป็นบนหรือล่างครับ สำหรับรวมเซียนในคลิปนี้ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องที่เด็ดในคลิปนี้รวมเซียนหลายสำนักครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขตำลาวรวมเซียน นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำลาวร่วมเซียนกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผม หัวประคันปูแตก3ตัวเด้อครับพี่น้องครับ103เลขออก130ครับงวดนี้ปู่พิษณุโลกครับพี่น้องเนาะ ครับ543 234 02 25และ43ก็คือการบนล่างนํครับพี่น้องเป็นบนล่างเด้อครับผมครับ3ตัวมี2คู่543 234เอาครับพี่น้องครับผมอาจารย์เอครับผมฟังหัน เลขติดเข่า ครับพี่น้องเนาะ91ครับ เอา งวดนี้เด่น789ครับ เลขติดก็เป็นตัวเก่าอีกครับพี่น้อง901 2ตัวบนล่าง87 88 89 97 98 99 49 40 41 69 60 61เน้น87 88 98 99 40 41 60 61ครับ
61
พ่อจ่อยครับผมเด่นต้องมาหัน3งวดนี้2กับ5 20 51 23 53 24 54เน้น2 4และ54กันเบิ้ล2 2 3 3ครับ2กับ5 3เซียน เด่นต้องมาครับผม งวดนี้4 5 6ต้องมีให้เห็น1ตัว42 52 62 40 60 43 53 63ครับ คนโคราช1 2 3ครับผมงวดนี้71 81 72 82 92 93เน้น92 93ครับ เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องน้ำเชี่ยก็เคยเอามาเทียบเด็กเด่นเพิ่น วันนี้เซียนกระทุ่มแบน702ครับ194 392 374 47 07 92 42 17 09กันเบิ้ล99และ77
ชนสอง
ชน2ครับผม อาจารย์จิตวีรศักดิ์ครับพี่น้อง บน3กับ5เป็นหลักหน่วย73 75 85 93 83เน้น73 75 3ตัวบน573 473 475 593เน้น473 475หลักหน่วยล่าง4กับ5 2ตัวล่าง2 4 3 4 7 4 7 5และ35เน้น74และ75หาได้มากเห็นหลาย อาจารย์ประสิทธิ์ครับผม3กับ4เป็นหลักหน่วยล่าง8 4 9 4 0 4 1 4ตัวเน้นครับผม8 3 9 3 0 3 1 3ตัวรอง ครับ อาจารย์สุเมธก็ติด4ครับพี่น้องเนาะ4กับ6เน้น4 4 7 4 8 4 9ครับเน้น48 49รอง6 4 6 3 6 2
62นี่หลายดีนี่61จังซี่
พ่อกะนวลครับ
เอ้า
สูตรที่1เด่น5กับ6สูตรที่2เด่น6กับ7ชน6
ได้น้อยดิมื้อนี้
แม่น
หกบ่ถิ่มเลย สละอาจารย์
อาจารย์ม่วงหวาน5 3 1เน้น5กับ1 4 1 0 5และ6 1ครับผม อาจารย์เอก3 4 2 7ตัวเด่น31 32 36 37 41 42 46 47 82 87 92 97เน้น32 37 42 47ที่ปูนาครับผม ครับหลัก10 2 0 2 4 5 6หลักหน่วย4 5 1 0 4 0 1 2 4 2 5 4 5 5 5 5 1 6 4 6 5 6 1เด่นบนล่าง4กับ9ครับผมมาหันเข้าที่0 พ่อไพบูลย์ทบทวนนะครับพี่น้องว่าหันเลขพอเขา30งวดนี้4 5 6 9แล้วก็ให้รูดเก้าเม็ดเดียวครับพี่น้องลงไปเมื่อวานนี้96ครับผม96กัน59 99ครับผม พี่น้อง FC เห็นคอมเมนต์ว่าจะไปไทยก่อนนะครับผมเพิ่นว่า96เหมือนงวดว่าหัน พอก็ให้46เลขเล่าไปออกไทย หลักร้อย4 5 7 3ตัวบน4 9 6 5 9 6 7 9 6ครับนี่มาทบทวน เอา ทบทวนเซียน3สำนักครับ เด่นเดินดีพ่อลาดพร้าว9มาเชียร์ นี่แหละครับ ตอนนี้ส้น2กับส้น6ส้น7นำ เอา ทิศทางตัวเลขครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางตำลาวรวมเซียนครับ ถือว่าเป็นที่เด็ดก็ว่าได้ครับผมครับหลายๆเซียนก็ เลขที่อยู่ชนกันอยู่ ประมาณเลข3เลข4เลข6นี่ครับพี่น้องเนาะ3 4 5 6นี่แหละครับผม ครับ หลายๆเซียนกับพี่น้องที่ก็ล่องเอามาวิเคราะห์ไปนำกันครับผมที่เด็ดก็อย่าลืมเลขของพอไพบูลย์เด้อครับผมเอามาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า สูตรนี้เพิ่นว่าเดินดีมากครับพี่น้องครับ เลข หามาครบบน2ตัวมาครบบนครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันครับในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 68 ตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ